โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Nation ที วี Show ขอส่งผลงานล่าสุดอีกหนึ่งคันครับผม วันนี้ถือเป็นคิวของเจ้า BMW G สามหนึ่งศูนย์ อาร์ นี่นะครับ คันหล่อๆ เท่ๆ ใหม่กริบๆ คันนี้เลยนะครับ BMW G สามหนึ่งศูนย์ อาร์ นะครับ มีแร็คท้ายตรงรุ่น ไม่ต้องดัดแปลงนะครับ ในส่วนของตัวรถคันนี้ ลูกค้าไม่ได้ใช้แร็คท้ายของศูนย์ BMW นะนะครับ ก็จะมีการตกมาแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวแร็คท้ายตรงรุ่นของเขาก็จะเป็นของ SHAD ทรงจะเป็นแบบนี้เลยครับ จุดยึด นี่ครับ อ่า โยงขึ้นไปนะครับ ไม่ต้องเจาะตัวรถ ไม่ต้องทำอะไรกับตัวรถ เพราะว่าอุปกรณ์ที่ให้มาเนี่ยมันเป็นของตรงรุ่นนะครับ สามารถใส่ได้เลย นี่ครับ ประกอบเองได้นะครับ เพราะว่ามีคู่มือนะฮะ ให้ไปในกล่องด้วยสำหรับแร็คท้ายนะครับ วันนี้ลูกค้าเลือกจัดในส่วนของตัวปี๊บอลูมิเนียม Panther Moto นะครับ ขนาดความจุ ห้าสิบห้า ลิตรนะครับ พร้อมกับเบาะพิง ทรงก็จะประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆครับนะฮะ อ่า ตอบคำถามครับผมว่าในส่วนของตัว อ่า ปี๊บ ห้าสิบห้า ลิตรเนี่ย ในมิตินะครับ มุดได้ไหม ขี่ได้ไหม นี่ครับ อ่า ถ้าดูจากมุมนี้ตรงๆเลยนะ นะครับ ความกว้างของตัวปี๊บเนี่ย มันก็จะประมาณประกับทั้งซ้ายและขวา เนี่ยฮะ แถวๆประกับ เนี่ยฮะ ความกว้างประมาณนี้ อ่ะ ไม่เกินแฮนด์ ไม่เกินกระจก ไม่เกินตัวรถครับผม มุดได้สบายๆเหมือนเดิมเลยนั่นเอง อ่ะ ในส่วนของตัว ห้าสิบห้า ลิตร ใส่อะไรได้บ้างนะครับ ป่า สามารถใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบนะครับ แบบนี้ครับ ใส่หมวกกันน็อกได้หนึ่งใบนะ แล้วก็จะเหลือพื้นที่อีกประมาณนึงเลย ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Panther Moto อ่า X Series นะครับ ตัว X Series นะครับ ก็จะมีตัว Inner มาให้แบบนี้เหมือนเดิมเลยมาตรฐานเขาเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสายรัดกันกระแทก อ่า อยากอย่างที่เพื่อนๆเคยถามกันมานะครับ ว่าตัว อ่า Inner ตัวนี้สามารถถอดออกได้ไหม ถอดออกได้แบบนี้เลยครับ นะครับ ซักทำความสะอาดได้ นี่เลย ตัวปี๊บสามารถถอดออกปลดออกจากตัวแหลกของรถได้ง่ายได้โดยกดปุ่มข้างล่าง แล้วก็ถอดสลักออกนะครับ ให้ยุ่งยากเลย โอเค ถือว่าลงตัวตอบโจทย์ดูดุดันทำให้รถดูเต็มแล้วก็ดุขึ้นมากๆนะครับสำหรับปี Panther Moto พี ห้าสิบห้า แอล Series X นะครับ อยู่บน BMW G สามหนึ่งศูนย์ อาร์ คันนี้นั่นเองครับเพื่อน โอเค สนนราคาชุดนี้นะครับ ตัวแร็กตัวปี๊บตัวเบาะพิงทั้งชุด เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้โพสต์เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตกันอีกทีหนึ่งขอบคุณครับ สวัสดีครับ